ต้องมาคุยกับหลายๆคนแล้วต้องขอความเห็นจากหลายๆคนหลายๆภาคส่วนอะไรแบบนี้ซึ่งเอาละนะวันนี้ยังไม่เจออ่ะแต่กลับไปคำถามอันนี้เนี่ยมันก็มีวิธีของการคุยเหมือนมันก็มีบางเรื่องเหมือนกันเรื่องหนึ่งหนึ่งสองที่ยังไม่เคยมีการถูกแชร์เท่าไหร่นะฮะแต่อันมันอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นการพูดตอบตรงคำถามหรือไม่อายกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้พูดพูดคร่าวๆนิดนึงว่าในการไปคุยกับภาคประชาสังคมต่างประเทศเนี่ยบางทีการไปพูดพูดตรงๆเรื่องเกี่ยวกับว่าขอให้เขาสนับสนุนเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะฮะการปฏิรูปหรือการยกเลิกก็ตามคนพวกนี้เขาจะสะดุ้งละเพราะอย่างที่บอกคือสำหรับเขาเนี่ยมาตราหนึ่งสองมันผูกผูกบวกกับสถาบันกษัตริย์โดยปริยาย เพราะฉะนั้นการเข้าไปแตะมาตราหนึ่งสองปุ๊บเนี่ยคือเป็นการล่วงล้ำไปสู่สถาบันโดยปริยายเช่นเดียวกันซึ่งต่อให้เราอธิบายอย่างไรก็ตามว่ามันมันมันแยกคุยกันได้ เขาก็ยังกลัวอยู่ดีเพราะฉะนั้นหมายความว่า เราต้องหาวิธีที่เราต้องคุยเรื่องนี้โดยไม่ต้องพาดพิงถึงเรื่องมาตราหนึ่งสองเท่าไหร่อะไรอันนี้เป็นเรื่องที่ที่ผมอาจจะเคยเล่าแต่อาจจะไม่เล่าในกลุ่มคนเยอะเท่าไหร่แต่ว่า ความน่าสนใจมันคือยกอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น เอ่อผมเนี่ยเอ่อจะมีความร่วมมือกับองค์กรหนึ่งที่นิวยอร์กนะฮะองค์กรนี้เรียกว่าเป็น Scholars at Risk ก็คือนักวิชาการที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหมายความว่าองค์กรนี้ในนิวยอร์กเนี่ยเป็นองค์กรที่ให้ที่ให้ความช่วยเหลือนักวิชาการทั่วโลกไม่ใช่แค่นักวิชาการไทยนะฮะเอ่อจากการถูกรัฐเนี่ย harass harassment นะฮะก็คือหนึ่งในนั้นก็คือการช่วยปกป้องเสรีภาพทางด้านวิชาการอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ ก็เลย ร่วมมือกับองค์กรนี้ นะแทนที่จะพูดถึงเรื่องมาตราหนึ่งสองแล้วก็เลยพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสิทธิเรื่องเกี่ยวกับเสรีภาพทางด้านวิชาการนะฮะที่มันถูก เบียดบัง จากประเด็นมาตราหนึ่งสองเก็ตไหมคือหมายความว่าประเด็นของผมคือแทนที่จะไปคุยกับองค์กรนี้เรื่องเกี่ยวกับก็สนับสนุนเรื่องมาตราหนึ่งสองไม่เป็นไรเลยเราไม่ต้องคุยเรื่องมาตราหนึ่งสองเลยแล้วคุยเรื่องนี้ว่าเราจะทำยังไงในการปกป้อง สิทธิและเสรีภาพของนักวิชาการไทยในเมืองไทย เก็ตไหมฮะคือคือหมายความว่าถ้าเกิดเราไปทางตรงไม่ได้เราเราเราต้องไปทางอ้อมนะฮะคือแล้วอย่างยกเราเราเราก็คงรู้อ่ะก็ในช่วงที่ผ่านมามีอาจารย์หลายคนใช่ไหมฮะที่ได้รับผลกระทบจากการพูดถึงเรื่องมาตราหนึ่งสองในเมืองไทยเอ่อผมอยากให้อาจารย์เหล่านั้นได้ทราบว่าคนอยู่เมืองนอกเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะแล้วก็พยายามผลักดันให้เรื่องนี้มันมีการพูดถึงแล้วก็มีแรงกดดันจากต่างประเทศเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผมไปพบกับองค์กรนี้เนี่ย Scholars at Risk เนี่ยก็เพื่อที่จะพูดถึงเรื่องนี้ในการที่จะหาแนวทางในการให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำนะฮะเรื่องเกี่ยวกับสิทธิและเสรีภาพทางวิชาการในเมืองไทยโดยเฉพาะกับคนที่มีความสุ่มเสี่ยงจากการพูดถึงเรื่องสถาบันอะไรต่างๆจนนำไปสู่เรื่องเกี่ยวกับ การอาจจะถูก ผลกระทบจากมาตราหนึ่งสองแบบนี้นะฮะก็อันนี้เป็นอันเลยที่ที่อาจอาจจะไม่ได้ไม่ได้คุยมากคือหลายๆคนอาจจะ อาจจะตีความว่าการทำ advocacy ในต่างประเทศเรื่องมาตราหนึ่งสองคือการต้องไปพูดถึงเรื่องมาตราหนึ่งสองอย่างเดียวซึ่งไม่ใช่ไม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 ่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นตลอดเวลาอีกตัวอย่างหนึ่งที่เป็นตัวอย่างดีเช่นเดียวกัน ผมไปอังกฤษเนี่ยหลายครั้งมากแล้วผมก็พยายามที่จะคุยกับภาครัฐของอังกฤษโชคดีมากเลยที่ผมจะได้พบได้ผมได้พบกับ หัวหน้าพรรคกรีนนะฮะอาจจะไม่ใช่พรรคใหญ่ของอังกฤษแน่นอนพรรคอังกฤษเนี่ยมันมีพรรคใหญ่แค่สองพรรคก็คือพรรคอนุรักษ์นิยมกับพรรคเลเบอร์ใช่ไหมฮะแต่พรรคกรีนเนี่ยพรรคเล็กๆเนี่ยมันก็มีบทบาทเหมือนกันในการหยิบยกเอาประเด็นขึ้นมาถกกันในรัฐสภาอังกฤษโชคดีที่ผมไปรู้จักกับประธาน หัวหน้าพรรคเนี่ยแล้วผมก็คุยเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งเขาสนใจมากแต่เขาบอกตรงว่าการอยู่ดีๆเนี่ยไปพูดเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองในเมืองไทยในรัฐสภาอังกฤษเนี่ยมัน out of place เขาพูดอย่างนี้ใช่ไหมฮะเอ๊ะเราจะทำวิธีไหนดีผมก็เลยหยิบยกเรื่องเกี่ยวกับ น้องหยก ว่าในเมืองไทยเรามีกรณีของเด็กเนี่ยอายุเพียงสิบสี่ปี นะฮะที่ถูก ที่ถูกรัฐเนี่ยกระทำนะฮะโดยมาตราหนึ่งสองสำหรับเรื่องนี้เนี่ยในต่างประเทศมันกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยคือแล้วเขาเอาสามารถเอาไปเขาเอาเขาสามารถเอาเรื่องนี้เนี่ยไป ดำเนินการต่อได้โดยไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องมาตราหนึ่งสองแต่เขาจะพูดในบริบทไหนในบริบทของ child protection เข้าใจไหมฮะคือเป็นการปกป้องสิทธิของเด็กซึ่งสำหรับประเทศต่างๆเหล่านี้เนี่ย พอเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิของเด็กที่ต้องปกป้องเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เลยเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เราสามารถที่จะร่วมมือกับต่างประเทศได้ หยิบยกประเด็นที่เป็นประเด็นที่ได้รับผลกระทบจากหนึ่งสองโดยไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องมาตราหนึ่งสอง อันนี้เลยเป็นอันเป็นอันที่ค่อนข้างท้าทายเป็นอันที่ผมคิดว่ายัง work อยู่นะตอนนี้ แล้วก็เอาล่ะจนกว่าถึงจุดที่องค์กรเหล่านี้จะสามารถพูดเรื่องหนึ่งสองได้อย่างตรงไปตรงมาแต่จนถึงวันนั้นเราคงต้องอาศัยวิธีแบบนี้แหละแล้วก็เป็นเป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยพูดถึงมากนักในที่สาธารณะครับไม่รู้ว่าตอบตรงคำถามหรือเปล่านะ
โอเคครับอ่าก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วต้องถามว่า มีคำถามจาก ผู้ชมในห้องนี้อีกสักอีกสักหนึ่งคำถามไหมครับ
พี่กุ้ยมีอะไรจะถามอาจารย์ปวินไหมครับ
แรงมาก
ดูเหมือนจะไม่มีแล้วนะครับ
ขอคำถามหนึ่งได้ไหมคะ
อ่าเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คือว่าเอ่อวันพฤหัสที่ผ่านมาค่ะอาจารย์ก็มีรายงานกรรมาธิการ
อ่า อื
เอาเลยต่อ เข้าสภาแบบ <laughs> มีมีกองเชียร์
พูดพูดเรื่องอะไรไม่เห็นรู้เรื่องมาก่อนเลยวันพฤหัสเนี่ย
ทีนี้ เอ่อทีนี้เนี่ยคือประเด็นก็คือว่าแม้กระทั่งการผ่านรายงานซึ่งเพื่อไทยเป็นคนเสนอเองอะค่ะ เขาก็ยัง มีเสียงส่วนใหญ่คือหมายถึงว่าเห็นด้วยกับรายงานเพียงแค่สิบเอ็ดเสียงเท่านั้นเองที่ผ่าเอ่อที่รับข้อสังเกตตัวรายงานอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าในส่วนรายงานเขาแยกกันนะคะก็ถือว่ารับทราบจบไปไม่ต้องลงมติแต่ว่าในส่วนข้อสังเกตเขาก็เห็นด้วยสิบเอ็ดเสียงอะไรเงี้ยค่ะทีนี้ที่เหลือเนี่ยก็คือไม่เห็นด้วยแม้กระทั่งคุณขัตติยาซึ่งเป็นคนเสนอวาระเองก็งดออกเสียงอะไรเงี้ยค่ะคืออาจารย์มองความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจกับพรรคร่วมรัฐบาลเองของเขายังไงแล้วก็อาจารย์มีความเห็นยังไงที่ จะทำให้ในอนาคตเราสามารถโน้มน้าวให้เขายอมรับการนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองได้อาจารย์มีความเห็นไหมคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนักใจมากนะฮะเอ่อเรื่องเกี่ยวกับนิรโทษกรรมที่ต้องรวมมาตราหนึ่งสองหรือไม่อะไรแบบนี้นะฮะแต่ละอันนั้นเนี่ยคือผมพูดในหลายวาระแล้วนะฮะแล้วก็ได้ไปออกในหลายรายการแล้วคิดว่าคงไม่อยากพูดตรงนี้ให้เอ่อคืออาจจะอาจจะเสียเวลาเปล่า นะฮะแต่เอาเป็นว่าเอ่อ เอ่อ คือ ผมหมดผมเลิกความคาดหวังกับรัฐบาลชุดนี้อ่ะพูดงี้ดีกว่าสาเหตุหนึ่งที่เลิกความคาดหวังกับรัฐบาลชุดนี้โดยเฉพาะในประเด็นในประเด็นที่เรากำลังจะคุยเรื่องนี้เพราะว่าที่มาของอำนาจนะฮะเอ่อของของที่มาของอำนาจของรัฐบาลชุดนี้ที่มาของความเป็นตัวตนของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยมันเป็นเงื่อนไขที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เงื่อนไขอันนั้นเป็นเป็นเป็นเงื่อนไขที่ ตรงกันข้ามกับประเด็นที่เรากำลังจะพูดถึง เข้าใจไหมมันอาจจะงงนิดนึงคือเราก็เลยบอกว่าสิ่งที่เขาเป็นมาถึงวันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นถึงวันนี้เข้ามาอยู่ในอำนาจในวันนี้สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ มันกลายมาเป็นเอ่อ มันกลายมาเป็นสิ่งที่จับพวกเขาเป็นตัวประกันให้เขาไม่สามารถที่จะไปพูดเรื่องเกี่ยวกับ มาตราหนึ่งสองเรื่องเกี่ยวกับนิรโทษกรรมคนที่โดนหนึ่งสองได้นะถือว่ามันเป็นเงื่อนไขอันหนึ่งของการได้อำนาจอันนี้มาเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยไม่อยากให้ทุกคนเนี่ย expect มากไปกว่านี้ว่ามันจะมีปาฏิหาริย์ไหมที่รัฐบาลชุดนี้ในสุดแล้วจะหันมาคุยเรื่องนี้จะพิจารณาอย่างถี่ถ้วนเรื่องเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมว่าจะรวมหนึ่งสองดีไหมอะไรแบบนี้นะฮะทั้งหมดเนี่ยคือสำหรับผมเนี่ยรัฐบาลชุดนี้ปิดประตูตายไปแล้วเรื่องทั้งเรื่องทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมาตราหนึ่งสองใช่ไหมฮะคือเอ่อ ในที่สุดมันก็ต้องกลับไปสู่สิ่งที่เราพูดกันเมื่อตอนต้นรายการว่าเอ่อในเมื่อกระบวนการทางการเมืองที่มาจากพรรคการเมืองเนี่ยมัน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 ตีบตันแบบนี้เนี่ยคิดว่าในที่สุดแล้วเราต้องไปคุยกันในภาคของสังคมมากกว่านี้แล้วก็เอ่อแต่คือจะบอกไงอ่ะไม่อยากให้มันถึงขนาดหมดหวังเอ่อคำถามตอนท้ายค่อนข้างดีว่าแล้วเราจะเราจะต้องเราจะต้องเอ่อสร้างจะโน้มน้าวเขาอย่างไรเออเป็นคำนี้ใช่ไหมฮะผมคิดว่าเราก็ต้องเราก็ต้องสร้างความกดดันไปเรื่อยๆอ่ะก็คือเอ่อประชาชนสังคมต้องออกมาพูดเรื่อยๆแล้วก็เถ้าในเมื่อจะต้องรออีกสองปีเนี่ยเราก็ต้องพิสูจน์กันในการเลือกตั้งครั้งต่อไปว่าถ้าเกิดพรรคแบบนี้มีจุดยืนแบบนี้ที่ไม่แตะต้องเลยเรื่องเกี่ยวมาตราหนึ่งหนึ่งสองทั้งทั้งที่ทุกคนเนี่ยในสังคมนี้ถ้าเกิดไม่บ้าหรือโง่หรือประสาทแดกก็คงจะรู้ว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่แหละคือหัวใจของปัญหาด้านการเมืองไทยถ้าในเมื่อคุณรู้ว่ามันเป็นปัญหาด้านการเมืองไทยหัวใจของปัญหาการเมืองไทยแล้วแล้วคุณยังไม่แตะมันคุณยังเอาพรมแดงกลบมันเนี่ยนะฮะคือแล้วคุณจะยังเลือกพรรคนี้ต่อไปอีกหรอใช่ไหมฮะคือที่ผมพูดเนี่ยคือบอกตรงผมก็ยังมีความศรัทธาในกระบวนการเลือกตั้งในจุดหนึ่งถึงแม้ว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยผลของมันจะไม่ได้ตอบรับต่อสิ่งที่เราต้องการก็ตามแต่สำหรับผมเนี่ยคือถ้าเกิดเรามีความเชื่อมั่นในระบบเลือกตั้งแล้วเนี่ยคือ <laughs> คือจะพูดไงอ่ะเราก็คงไม่มีความเชื่อมั่นในประชาธิปไตยเลยผมไม่ได้บอกว่าการเลือกตั้ง equal ประชาธิปไตยคือมันมีหลายๆอย่างที่มัน equal ประชาธิปไตยแต่การเลือกตั้งมันก็เป็นหมุดหมายอันสำคัญน่ะเพราะถ้ามันไม่มีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยแล้วอะไรมันคือเป็นการเป็นการเมืองเพื่อการเมืองของการเป็นตัวแทนประชาชนล่ะนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็รอดูรัฐบาลชุดนี้ต่อไปสร้างความกดดันทางสังคมไปเรื่อยๆนะผมก็คงจะต้องทำในสิ่งที่ผมทำต่อจากต่างประเทศแล้วก็คงต้องรอการเลือกตั้งอีกสองปีเท่านั้นแหละคือผมอาจจะมีคำตอบที่มันเหมือนหมอดูในเมืองไทยนะที่แม่งตอบได้ทุกเรื่องเอออันนี้ก็คงจะต้องทิ้งท้ายไว้แบบนี้ฮะ
โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ขอบคุณอาจารย์ปวินอีกครั้งที่แวะมาคุยกันพร้อมทั้งโชว์ตัวน้องหมูปิ้งด้วยนะครับ
ต้องขอขอบคุณเนี่ยขอขอบคุณเอ่อผู้จัดงานขอขอบคุณ Kinjai Gallery นะฮะขอขอบคุณเอ่อ artist ทุกคนขอบคุณประชาธิปไตยนะฮะแล้วก็เอ่อถึงแม้ว่างานเอ่อ Dead Dead Man Inside ไม่ได้จัดที่เมืองไทยแต่ก็เอ่อมันยังมี archive อยู่นะฮะใครสนใจว่ามันคืออะไรก็สามารถเข้ามาดูในในเพจของ one one two watch dot org ได้หวังว่าในอนาคตเนี่ยเราคงจะมีการเอ่อความร่วมมือกันเอ่อต่อไปนะฮะแล้วก็อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีมากที่เอ่อที่มันมีอย่างน้อยมันมีกลุ่มคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในห้องนั้นเนี่ยที่ผมคิดว่ามีความกล้าหาญนะฮะเอ่อในการในการหยิบยกแล้วก็พูดเรื่องนี้อย่างที่บอกทั้งนั้นมันมีความเสี่ยงก็ตามอันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเพราะว่าจุดยืนของคนที่อยู่ตรงนั้นกับจุดยืนของผมตรงนี้มันค่อนข้างต่างกันนะฮะผมเนี่ยผมทำอะไรที่มันที่มันได้ง่ายกว่าเยอะเพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณมากๆทุกคนและขอบคุณทุกคนที่มาฟังเอ่อเอ่อการพูดคุยกันวันนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ จบ